สวัสดีครับคนรักวัวควายครับเมื่อนี้ผมไปอยู่คอกควายอาดาควายขวัญคือเก่าครับผม เมื่อนี้ก็ วันที่สามสิบนะครับมิถุนายนนะครับสองห้าหกแปดนะครับ เอาบอกควายพูดให้บุยันบริหินควายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอายันว่าควายพูดว่าสันว่า
<laughs>
เอาจากตัวมือนี่
มื้อนี้มีให้เบิ่งสองโตวครับ
สองตัว
ครับใหญ่ๆ
โอ้ บทพอดีใหญ่ๆ
ใหญ่ๆกับ อนาคตพ่อพันธุ์รอ
ครับผม เอาแม่แหลกก่อนเนาะ
ๆครับ
ครับผม รายละเอียดเป็นไงครับผม
แม่แรกนี่เป็นควายอุทัยครับ
ควายอุทัย
ครับ
ครับผม
สูงหนึ่งร้อยห้าสิบสามครับ
สูงร้อยห้าสิบสาม
ครับ
ครับผม
เอ่อตอนนี้สถานะตอนนี้ผสม ผสมกับลูกซ้ายลุงเพชรได้สิบเมื่อ
ผสมกับลูกชายลุงเพชรได้สิบมือแล้ว
ครับผมเจ้าดวงเพชรครับ
ครับผม เจ้าดวงเพชรเนาะ
ครับเพิ่นมีลูกมาแล้วสองตัวครับ
มีลุงแล้วสองตัว
ครับเป็นควายแยกลูกออกไป
ครับผม
ครับเป็น แม่บอก แม่บอกสายใหญ่ ตัวหนึ่งครับนี่
สายใหญ่ นะครับเนาะ
ลำตัวดีครับหลังตรง
ตัวดีหลังตรง
ครับ
ใหญ่สูง
ยาว สูงใหญ่ยาวครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นลำตัวเพิ่นสิเสมอกัน เสมอกันเดะเลยนี่ครับเบิ้งดีๆนี่
อืมใหญ่ๆเป็นยาวใหญ่ใหญ่ๆ
ครับ ยาวๆหลังเพิ่นสิตรงดี
ครับผม
ครับ
สูงกว่าเจ้าอีกเนาะยกขึ้น
แม่นครับนี่หนึ่งร้อยห้าสิบสามครับ
ร้อยห้าสิบสาม
ครับผมเอายับมาเบื้องหน้าตาเพิ่นนะครับ
นะครับ ครับผม เอา
นี่ อัตลักษณ์อัตลักษณ์ชัดเจนครับนี่ตาแต้มแก้มจ้ำครับเขา เอ่อเขาทรงอุ้มบาตร
ส่งอุ้มพัด
ครับ
นะครับนี่ เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะ
แม่นครับเล็บเบื้องเล็บเล็บเป็นเล็บกะลา นะครับเล็บสวยเล็บงาม
เล็บสวยนะครับนี่
เล็บกะลา ครับ
นะครับ
นี่ เกิดอ่าผสมจริงเลยครับในท้อง
สมจริงในท้อง
ครับมีคลิปมีคลิปการผสมให้เบิ้งแล้วก็
นะครับ
มีคลิปการตรวจ ระบบสืบพันธุ์ตรวจรังไข่มดลูกรังไข่ให้เบิ้งนะครับคือตัวนี้ไม่ได้มีปัญหาครับ
ครับผม
เข้าไปรุ่นเอา ครับ
รุ่นเอาว่าจิบติดเนาะ
แม่นครับ
ครับผมครับ
รุ่นเอากับเปอร์เซ็นต์ติดกับสูงแหละครับ
ครับผม เออ <laughs> นี่
ไม่ได้มีตำหนิหยัง นะครับ
เอาไล่นี่ไล่นี่เบิ่งก่อนนะครับ
อ่าตัวนี้แบ่งเปิดแบ่งอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันบาทครับ
หกหมื่นเก้าพันบาท
ครับส่งฟรีภาคอีสานนะครับราคานี้
ครับผมรับแม่ใหญ่ๆนะครับ
แม่ใหญ่ๆครับ
ใหญ่ๆเด้อใหญ่อีหลีนะครับ
ครับ เนี่ยครับ เป็นควายไม่ได้มีปัญหาหยัง
เนี่ย
หาลูกไหม
ใหญ่ๆ
นะครับเบื้องไทย เบื้องไทยครับ นี่
ถ่ายเพิ่นนะครับ
ครับ
เอาให้เบิ่งถ่ายเบิ่งนมเด้อนี่ห้อยดูด
ท้ายไง
นะครับ
เบิ่งนมครับผ่านการดูดมาแล้วนะครับคือควายเพิ่งแยกลูก
นมยานมายานเลยครับนมยานยานมาแล้วนี่
ออกไป ครับผมนี่
นะครับ
ท้ายสวยท้ายสวยท้ายงาม
ครับผม
ครับ
เด้อพี่น้องเอาบาททะลักค่าเท่าไหร่ก็
หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้านะครับ
ต่อได้อีกครับส่งให้ฟรีภาคอีสาน
นะครับผม
นะครับนี่
นี่ตัวใหญ่ๆนะครับอยากเอาไปเป็นแบบบอกแบบพันธุ์เลยครับเด้อนะครับ
เงี้ยเงี้ยยักๆครับและ คือ แม่บอกครับเอาไปเป็นแม่บอก เอาไปพัฒนา ไปพัฒนาเอานะครับ
นี่
ว่าแม่แม่เพิ่นใหญ่แล้วครับเอาไปใส่พอที่ใหญ่ เออ
เออใหญ่ตืม
ครับมันก็สิใหญ่เติมครับนี่คือผสมอ่าสายเลือดของลุงเพชรเข้าไปแล้วครับ
ใส่ลุงเพชรเข้าไปแล้ว
แม่นครับ
นะครับสายเลือดลุงเพชรเข้าไปแล้วนะครับ
เพิ่นก็สิได้ใหญ่ได้กระดูกใหญ่โครงสร้างใหญ่เข้ามาอีกครับ
นะครับผม ลูกสายลุงเพชรเด้อนะครับพี่น้องครับใส่ใส่ลูกสายลุงเพชรไปแล้วนะครับ
แม่นครับ
เอาไล่ขางบ่ ลิงใดย่างจะรอบบ่ลิงใด
เนี่ยครับเดี๋ยวให้เบื้องไล่ขางอีกแค่นี้
เอาไล่ขาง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 งามๆดิ
ครับ เงามากครับเป็นควายที่เงา
เออเงาเงาเงา
เงาแล้วก็หลังตรงดีครับพัฒนาง่ายเนาะ
เงาใหญ่ นะครับ อืม
นี่เพื่อนสีห่อน
เพิ่นกระสีฮอนของเพิ่นแล้วล่ะ
เนี่ยครับนี่เงา
นี่
นี่ครับพัฒนาง่ายครับ
กระสีฮอนของเพิ่นกำลังฮอนกำลังยืนดีอยู่
คือลำโตเพิ่นสวยแล้วนะครับเอา เอาว่าง่ายๆว่าใส่พอที่มันดีๆส่งลูกครับ จังแดงกลับไปครับ
ครับผมเอาวัน แต่ใหญ่แล้วแม่ใหญ่แล้วบาดนี้พ่อใหญ่ก็ไปอีกก็ใหญ่เติมกัน
ครับ ครับผม
นะครับผม โอ้ใหญ่อยู่ดีครับ
ครับ
เอา
อ่าถ้าสนใจหรือว่า อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าอยากวิดีโอคอลเบิ้ง ก็โทรมาครับเบอร์ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ สาม สอง สอง หก เจ็ดครับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ
ครับผม เบอร์ไรเบอร์เดียวกันนะครับเด้อใส่เบอร์เดียว
ครับผม ครับ
นะครับเอาตัวต่อไปเนาะ
ครับตัวต่อไปครับ
ครับผมครับ
นี่
โอเคครับตัวที่สองแล้วเนาะ
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเอา
หนุ่มรอ
หนุ่มรอ
ครับ หนุ่มรอสิบสี่เดือน
สิบสี่เดือน
ครับ เบิ้งเขาครับ เบิ้งหน้าเขาครับนี่ เขาใหญ่ เขาใหญ่เปิดดีนะครับ
เขาใหญ่ ครับ
รูปรอ เป็นลูกไส้ของดาวสยามครับ เกิดจากแม่สายอุทัย
ครับ
สูงร้อยห้าสิบ
นี่
ครับนี่อายุสิบสี่เดือน
หน้าตาเขาเพิ่นนี่อายุสิบสี่เดือนเนาะ
ครับตอนนี้เพิ่นสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด
นี่
ครับ
ละเอียดเพิ่นนี่โตหน้าตาเพิ่นนะ
นี่ นี่ครับ รอ ขายาวครับ
อืม อ่า
เป็นควายกระดูกใหญ่ขายาว ลำคิงดีนะครับเป็นตะปั้นตัวนี้ปั้นประกวดได้ครับ
อืม มันประกวดเนาะ
ครับผมเพราะว่า
เราผมมักสายประกวดเนาะ
นี่ครับ แข้งขายาวขาหลังเหยียดดี ครับ นี่ เลี้ยงไง นะครับนี่ให้ภาพ
เรียงกันหาเป็นไรเนาะ
ให้ภาพบรรยายเอาเนาะ
อืม
นี่ครับ ตามตามภาพเลย นะครับ
ทางท้ายไม่พร้อม
ลูกชายดาวสยาม ครับพ่อเพิ่นก็ได้รับแชมป์เพื่อนนะครับ นี่ครับ บ่มีตำหนินะครับ รับประกันตำหนิให้ นี่ครับ หาเพิ่นยืน นี่ครับยืนโก้
อืม นี่เอาเอาเอาเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
ครับ ถ้าเบิ้งว่าจุใจหรือว่าอ่าเบิ้งว่าคักครับวิดีโอคอลเบิ้งได้ครับ
เนาะ
ครับ
ครับผมครับให้เบิ่งวิดีโอเขาก็ได้เด้อนะครับ
เบอร์ไลน์ศูนย์เก้าสามสี่สี่สามสองสองหกเจ็ดครับผม
วิดีโอเขาเบิ่งก็ได้พี่น้องครับถ้าบ่จุใจเด้อนะครับหม้องใดจะ
นี่ ครับผม ครับ นี่
อยากเบิ่งหม้องใดสงสัยหม้องใดอยากเบิ่งอีกนะครับ
ครับนี่เบิ้งเล็บครับเล็บงาม เล็บดี ขาใหญ่ขายาวครับ เล็บดีนะครับนี่เอาเบื้องหน้าเบื้องใกล้ๆชัดๆครับนี่กระบาลใหญ่เขาใหญ่อัตลักษณ์ชัด
อืม
ครับผิวพรรณดี ครับเบื้องท้ายเบื้อง ไข่สวยครับ
แข้งหำก็ดีบุญแข้งไข่ก็ดีบุญ
<laughs> ครับผม นี่ เนี่ยครับ เพิ่นยังบ่ฝึกปานใดเขาเอาไปฝึกเอาครับผม
ไปฝึกไป
พันธุกรรมดี
ไปฝึกไปแขวนนะครับไปแขวนไว้
ครับ พันธุกรรมดีแม่ใหญ่พ่อใหญ่พ่อรอครับมันต้องใหญ่ครับตามพันธุกรรมของเพิ่นนะครับแต่เนี่ยเพิ่นเนี่ยสิสร้างไปเรื่อย
เออ ครับ
ๆนี่ลูก
แม่ใหญ่พ่อใหญ่ก็ต้องใหญ่กันละเนาะ
ครับผมนี่ ครับ
เอาราคา
ราคาเปิดไปสามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าพันบาท
ครับต่อรองได้
นะครับสามหมื่นเก้าพันบาทได้พี่น้องเด้อนะครับ
ครับ ต่อรองได้อีกครับ
เพิ่นละเพิ่งเรียบเพิ่งหยังเพิ่นเรียบเพิ่น
ครับผมเดี๋ยวจุ่งให้เบิ้งครับ
เรียบสวยเด้อเนาะ
นี่ครับ นี่ครับ
ถ่ายกันทั้งปูนเลยถ่ายกันทั้งหินเลยมื้อนี้
ครับผม อืม
ข้างล่างนี่
ครับ
ข้างล่างจืดมื้อนี้เลยข้างบนเด้อมื้อนี้เด้อ
ครับผม วันนี้ขึ้นมาตึงๆนี่ครับ โครงสร้างดีครับผิวพรรณเนื้อหนังหน้าเขา ใส่ได้ครับ สนใจกะโทรมา
ครับผม
สอบถามรายละเอียดเบิ้งคือเก่าครับเบอร์เก่าเบอร์เดิม
เข้าเบอร์เดิมเด้อพี่น้องนะครับ
ครับผม
วิดีโอเขาเบิ่งอีกก็ได้นะครับหม้องใดบ่ชัดเจนหม้องใดอยากเบิ่งหม้องใดนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ยังเหลือหม้องใดที่ยังเฮายังบ่สงสัยยัง ยังอยากเบิ่งอีกนะครับก็โทรมานะครับวิดีโอคอลมานะครับ
นี่ครับ ครับผม
เอา
สำหรับคลิปนี้ก็มีสองตัวครับ
สองตัว
ครับผม
ฝากพี่น้องซ้ำนี้เนาะครับเนาะ
ครับถ้าสามารถ สามารถสอบถามได้ นะครับต่อรองได้ทุกตัว ครับผม
ต่อรองได้คือเก่านะครับมากตัวใด
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำนี่เด้อครับ
เบิ่งน้ำเนี่ยนะครับส่องกันหน่อยนะ
ครับผม
<laughs> ส่องกันหน่อยกับเบิ่งให้น้ำเนี่ยเด้อพี่น้องฝากพี่น้องเบิ่งน้ำเนี่ยนะครับเนาะ
ครับ
แล้วคลิปนี้ฝากซ้ำนี้
ครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม